อะไรครับ
อ๋ออันนี้คือคือทำไหว้พระแม่โพธิ์ศพใช่ไหมฮะ
เออทำให้ปุโตแล้วก็เอาทำมาหากินแล้วก็น้องธรณีทุกปี
ครับ อันนี้แต่ละบ้านต้องทำเหรอฮะ
ทำพูดทำคนเดียวแล้วก็เป็นบาแล้วก็ไปทุกคน
ครับ อ๋อไว้ทุกวันอันนี้ก็ทำบ้าน
นู้นเปิดประตูนู้นเลยครับเออเปิดประตูนู้นเลย
ครับ อันนี้เขาเรียกว่าอะไรครับถ้าเป็นภาษากะเหรี่ยง
อันนี้แหละก็ก็เลี้ยงไม่ถูกอันนี้มันทางในใจ
อ๋อเป็นฉัตร
เออแกชัดนะ
นี่เขาจะทำไหว้แม่โพธิ์ศพ อันนี้นะครับ
เออวันนี้วันนี้เอาวันนี้โอ้จำมันได้แล้วมันเยอะเยอะเยอะแยะเลยคนคนเดียวจำมันก็ได้ที่
เยอะแยะมาหาเยอะ
เออคนคนเดียว
เนี่ยให้ดูรูปตัวเอง
อืม
ให้ดูรูปตัวเอง
อ๋อนี่ก็ โอ้คุณลุงก็ยังทำได้นะอันนี้ต้องทำกี่อันเนี่ยสี่มุมหรือว่า
ก็ ก็นึก
แค่อ่านเดียวนี่แหละครับ
เด็กรุ่นล่างจะคือจะไม่ค่อยจะรู้กันแล้วครับ
ทำไม่เป็น
ครับ
ก็ไม่เป็นเลยแหละ
อืมนี่ก็จะเป็นส่วนประกอบเหรอฮะ
ก็อันนี้มาแขวนไว้อย่างนี้ก็นี่แขวน
ส่วนประกอบของเขา แขวนไงแบบนู้นไงพี่
อ๋อ
แขวนไว้อย่างนี้
ลักษณะคืออย่างนู้นไง
อ๋อแขนที่เป็นห้อย
นู่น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 
เออ
มาถ่ายใกล้ๆนี่
นู่นนู่น
อ๋อตรงนู้นใช่ไหมฮะ
อ่า
เออ
ถามออก
อ๋อครับ
แขวน
มาอันนั้นชาติเดียว
แขวน
ครับโอเคนะครับลุง
ข้าวครับ
ไม่เคยไป
น้องๆไปทีนึง เมื่อก่อนนั้นเจ้าวันอยู่ก็ไปปลูกแค่มือแค่แค่มือขาแล้วก็ปีนึงก็ไปครั้งหนึ่ง
ครับ อ๋อครับ
อันนี้ก็เจ้าจะจะว่าคนที่เฝ้าดูแลดีๆก็เสียไปแล้ว
เจดีย์นะโอ้ในบ้านกล้วย
ครับ
ถ้าเจดีย์เนี่ยมีอยู่บ้านกล้วยนะมี
บางเกลือนี่แหละบางเกลือจะของเฝ้าอยู่
อืม
ครับ
ก็ต้องต้องอันนี้อยู่ต้องเมียก็อยู่ผัวก็อยู่
อืม ได้ครับ
ก็ทำบุญทุกปีแล้ว
ถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวผมขอไปดูตรง
เออเขาบางเกลือนี่ก็
ที่ที่บ้านกล้วยนะมี
ดีกว่า บางเกลือนี่ก็มีเลย
มีมีเจดีย์ที่เขาผูกผูกแขนกันนะนะมี
ครับ
จะดีมีเจ้าของเฝ้าก็มีรักษาดูแลก็มี
เพราะว่าเขามีเจ้าอาวาสอยู่
อ๋อ
อันนี้เราก็ไม่มีเจ้าของตายตายแล้วเสียแล้วเนี่ยเสียแล้วก็มีลูก
แต่ที่นี่ไม่มีแล้วมันก็แต่ว่าเขาก็ทำทุกปีแหละ อันนี้ไหว้แม่แม่โพธิ์ศพ
อันนี้วัดพ่อหมู่บ้านก็จะดีไม่ปวดโตเลย
วันที่ยี่สิบเอ็ด
ครับ
แล้วเขาทำกันทุกวันพระเนี่ยเขาทำใกล้ๆแต่เวลา
มาแล้ว
ครับถ้างั้นเดี๋ยวอาจจะขออนุญาตไปดูหน่อยนะฮะ
วันพระเขา
ได้เลยอยู่ได้เลย
ตอน
ได้
นี่เขาเออ
นี้เหรอ
ครับ
นี่
เดินไปได้แค่นี้เอง
นี่
แค่นี้เองฮะ
เด็ดดี
เนี่ยเดินไปทำ
เออ นี่มีคนที่
ครับ
ที่เขาเขาเผาปู
ครับ
ว่า ว่าว่าจาม
อืม อันนี้ทำไหว้โพธิ์ศพใช่ไหมฮะ
ว่า เออ
ครับ
ทำให้ฝนตกแล้วก็ตอนทุกปี ถึงกำหนดถึงกำหนดก็ทางถึงกำหนดก็ทางทุกปี
ครับ อืม
ก็
เขาเผาอะไรกันนะคะแถวเนี้ย
นี่ไฟไฟป่านะไฟนี่ไฟภูเขามีไฟไหม้แล้วก็มันก็ไปขอ
ฟ้าครึมครึมเหรอเขาเรียกอะไรนะ
คือคือ
ชะเออลอง
จะเออลองจะเออใครลองใครลอง
ชะเออไคลอง ถ้าแบบฟ้าโปร่งๆสว่างสว่างอ่ะเขาเรียกว่าอะไรอะ
มาผมมันก็ เดี๋ยวพอผมก็อย่างนี้วันเล่าเนี่ยก็ พอพอปลอบไล่
พอปลอดไป
ปลอบไล่รู้นะ
ปอไป
อย่างนี้มันก็พอโดนอ้อยมั่นโดนอะไรมั่นในป่ามันก็มันก็กรรมมันก็เปลี่ยนกันเยอะ
แล้วถ้าฟ้าครึ้มแบบฝนจะตกก็เรียกชะเอ้อไคลองไหม
อืม
เจอใครหรอ
อ๋อแสดงว่าฟ้ามัวมัว
มาฝนที่มันตกแล้วใกล้ตกแล้วนี่นี่ใกล้จะตก
อื
พอทำเสร็จแล้วข้าวเปลือกเงี้ยค่ะ
เขาเพื่อบอกบางทีก็บางคนก็เอาแล้วกูไม่มีกินไว้ที่บ้านผมเอากูจะ
เอา
อ๋อ
ทำบุญช่วยไม่ประสบกูจะเอาเข้า
ครับ อ๋อก็เป็นการก็ทำบุญเพื่อเอาข้าวมาก็ก็อาจไม่ทำบุญนี่หมายถึงว่าก็จ่ายตังค์หรือยังไงเนี่ย
พอดีถึงว่าเข้ามาได้จะสิบถังห้าถัง
ครับ
อ่าเราก็ไม่มีอ่ะไปขอจะลำคนก็มาขอผมอ่ะตอนนี้ทำบุญช่วยไม่ประสบ
แล้วเขา
อ๋อ
แล้วก็
ก็เอาข้าวกลับ
เอาเข้า
แล้วก็กลับไป แต่นี่ก็คือจัดมาตั้งแต่ดั้งแต่เดิมเลยใช่ไหมฮะตั้งแต่ดิบ
ตอนตั้งแต่เดิมเลยตอนที่ผมเกิดมานั่นแหละอย่างนี้แหละ
อืมคือมีประเพณีนี้ที่ว่ายังอยู่ในบ้านทุ่งมะกอกที่ยังไม่หายไปใช่ไหมฮะ
ไม่ไม่หายหรอก
อืม
มันไม่มีเจดีย์จะนี่เองเจดีย์ไม่มี
แต่ แต่ถ้าเราเรียกว่ากะเหรี่ยงนอกนี่ก็คือเป็นกะเหรี่ยงที่มาจากฝั่งพม่า
ของพม่า
แล้วอย่างเราเนี่ยเราเรียกกะเหรี่ยงตัวเองว่าไง
นี่กระเรื่องไทยเราเนี่ย
กะเหรี่ยงไทย
แต่เราไทยแล้วนี่
อ๋อ
อันนี้ก็อยู่เขตพม่าก็เรียกว่ากระเรื่องพม่าพอดี
อ๋อกะเหรี่ยงพม่า
นี่เรานี่เราอย่างนี้เราอยู่เขตเมืองไทยแล้วเนี่ยเมื่อไรก็กระเรื่องเมืองไทย
อ๋อดูจากดูว่าอยู่ในเขตไหนมาจากตรงไหน
เออ
อืม
เรื่องว่าด้วยน้องเว้ย มันแผลมันพี่กันมันน้อยน้อยเดียวแล้ว
ครับ
ไม่ใช่